ยะอัพยาปัจจปรมัตตายาติ ยถาปัจจ
ยังปวัตมานันตันตุมันตเมเวตัญญติตัง
จีว
รันตตปะปุญญโกจะโมกโรนันตุมาตโกนิโตนิเจวสุญโยสัพ
พานิป
อิมานิจีวรานิอติโกจนิ
ยานิ
ยังโกติกายังปัตตวา
ติวิยติโก
นิยานิชายันติยตาปัจจยังปวัตมา นันตุมาตเมเวทัญญติตัง
ปิณ
ปันโตปริปุญญโกจะโภคโรตันตุมาตโก
นิสโต
นิเจวสุญโยสัพ
โภปนา
ยังขึ้นตบานโตปฏิโกจนโยอิมังโพธิกายังปัตตวา
ติวิย
จิโกจนิโยชายันติ
ยถา
ปัจจยังปวัตมานันตาตุมาตเมเวทัญญติตัง
เสนา
สนันตตุปปุญญโกจะโภคโรตาตุมา
ตโก
นิสัตโตนิเจวสุญโยสัพ
พานิป
ในอิมานิเจนาสนานิอติโกจนิ
ยานิ
อิมังโพธิกายังปัตตวาอติวิยจิโกจนิโยนิจายันติ
ยถา
ปัจจยังปวัตมานันตาตุมาตเมเวตัญญติตัง
ทิลานะปัจ
ยเวสาจะปริกา
โรตตุ
ปุญญโกจะโภคโรตาตุมาตโกนิสัตโตนิเจวสุญโยสัพ
โภป
นายัง
ทิลา
นาปัจจยเปสาจะปริกา
โรอ
ติโกจนโยอิมังโพธิกายังปัตตวา
ติวิย
ติโกจนโยจายันติ
อาจมยาปัจเวกิตวายา
ปริโภตัง
ตังยาวเตวสิตัสสะปฏิคันตายะ
โอน
อาสะปฏิฆาตายะทานสมกสวาสัพพเจเรนสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายะยาวเตว
หิริโกนินปฏิชา
ตนาตัง
ปัจมยา
ปัจเวกิตวาย
โยปิน
ตบันโตปริพุตโตโสเยวตวายนมัตาย
นมัน
นายนวิโภสนายยาวเตว
อิมาสกา
ยาสติติยายาปนายวิ สุปรติยาพรหมจริยาโนกหายอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิยาตราจะเมภเวสเตนวาจตายจะภาสุวิหารโรจาติอาจมยาปัจเวกิตวาย เสนาสนังปริพุทธันตัญญาวเทวสิตาสปฏิกาตายโหนาสปฏิกาตายตันสมกสวาตาสปจิริสปสัมปัสสานังปฏิกาตายยาวเทวอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสาลานารามัทังอาจมยาปัจเวกิตวายโยคิลานาปัจจยเวสาจปริคาโรปริโภโตโสยาวเทวอุปันนานังวยาปานิกานังเวทนานังปฏิกาตายาปยาปัจจปรมตายาติตยิเมภิกขเวธัมมาปะปฏิเตนะเปนะปัจเวกิตาปังกัตเมทัสเววันนิยามิอาโจปะกโตติปะปฏิเตนะเป ปัจเวกิตาปังปรปฏิปาตาเมจิวิกาทิปะปฏิเตนะเปนังปัจเวกิตาปังอัญโยเมอาคาโปกรณีโยติปะปฏิเตนะเปนังปัจเวกิตาปังอาจินุโกเมอัตตาเสระโตโนภวตติติปะปฏิเตนะเปนังปัจเวกิตาปังอาจินุโกมังอนุเวทเวนโยสัพพมจาริเสระโตนะอุปวัตตันเตติปะปฏิเตนะเปนังปัจเวกิตาปัง
สัพเพอิเมปิเยหิ
มนาเปหินานาภาโววินาภาโวจิปาปฏิเตนะปินังปัจเวกิตาปังกัมมัสโกมิกัมมทายาโตกัมมโยเนกัมมปันโตกัมมปฏิจรโนยังกัมมังคเรสามิกรยานังวาปาปะกังวาตาสตายาโตภเวสามิติปาปฏิเตนะปินังปัจเวกิตาปังอตัมโพตาสเมราเจนติวาเวหิมตันเตติปาปฏิเตนะปินังปัจเวกิตาปังอาจินุโกหัน Suññāgāre
abhiramāmīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ.
Atthi nu kho me
uttarimanussadhammaṃ
anamariyañāṇadassanaviseso
atikkatto sohaṃ pacchime kāle
sabrahmacārihi phutto
na maṃ upavissāmīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Ime kho bhikkhave
dasa dhammā pabbajitena
abhiṇhaṃ paccavekkhitabbanti. Muttapāko bhavati
vippamuttō sakaṃ karā bahūnaṃ upajīvanti. Yo mittānaṃ na dopati yaṃ yaṃ janapadaṃ yāti nigame rājadhāni.
Yo sabbattha
pūjito
hoti yo mittānaṃ na
dopati nassa corā pajahanti
nātimaññeti khattiyo. Sabbe
amitte tarati yo mittānaṃ na dopati akutto
sakalaññeti sakhāya paṭinandito ñātīnaṃ uttamo hoti yo mittānaṃ na dopati
sakkatvā sakkato hoti garu hoti sagāravo
vaṇṇaketikatto hoti yo
mittānaṃ na dopati pūjako labhate pūjaṃ
vaṇṇako paṭivaṇṇanañca so
kittitiñca pabboti yo mittānaṃ na dopati aggi yathā pajjalati devatāya virocati tiriyaṃ ājahito
hoti yo mittānaṃ na dopati
gāvo tassa pajāyanti
khette vuttaṃ
viruṃ ativuttānaṃ paramasanāni yo mittānaṃ na dopati dariddo
pabbatāto vā rogagato
patito naro chuddho patiṭṭhaṃ na labhati yo mittānaṃ na dopati
viruḷhamūlasandānaṃ nigrodhaviva māruto
mittānaṃ
pajahanti yo
mittānaṃ na
dopatīti.
Atthi uṇhissavijayo dhammo loke
anuttaro sabbasattahitatthāya
taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe
Amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena
hotu devo sukhī
sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti.
Avero
abyāpajjho anīgho sukhī attānaṃ pariharāmi. Sabbe sattā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe sattā sabbadukkhā pamuccantu. Sabbe sattā sattasampattiyo mā vigacchantu. Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammapaṭisaraṇā.
Yaṃ kammaṃ karissāmi
kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissantīti.
Vandāmi
cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā.
Yā devatā
santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā
yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā
athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho
hotu samaggo va
atthāya hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite.
บุรพารัสมิง
พระพุทธคุณังบุรพารัสมิงพระธัมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานันตุกโรคปยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานันสัพพราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุคเนรัสมิงพระพุทธคุณังคเนรัสมิงพระธัมเมตังคเนรัสมิงพระสังฆานันตุกโรคปยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานันสัพพราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุทักษิรัสมิงพระพุทธคุณังทักษิรัสมิงพระธัมเมตังทักษิรัสมิงพระสังฆานันตุกโรคปยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานันสัพพลาภังภวันเม รักขันตุสุรักขันตุหรเนรัสมิงพระพุทธคุณังหรเนรัสมิงพระธัมเมตังหรเนรัสมิงพระสังฆานันตุกโรคปยังนิวันใจเยสัพพโทสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานันสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปัจจิมรัสมิงพระพุทธคุณังปัจจิมรัสมิงพระธัมเมตังปัจจิมรัสมิงพระสังฆานังตุกโรคปยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานันสัพพราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปายาพระสมิงพระพุทธคุณังปายาพระสมิงพระธัมเมตังปายาพระสมิงพระสังฆานันตุกโรคปยังวิวันใจเย
สัพพทุสัพพ
โสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพราภังภวันตุเม Rakkhantu surakkhantu. Udarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, bāyabbarasmiṃ พระ dhammetaṃ, bāyabbarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Udarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, udarasmiṃ พระ dhammetaṃ, udarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Isānarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, isānarasmiṃ พระ dhammetaṃ, isānarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Ākāsarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, ākāsarasmiṃ พระ dhammetaṃ, ākāsarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Rasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, paṭhavīrasmiṃ พระ dhammetaṃ, paṭhavīrasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu.